นี่ดูที่
เบื้องด้านหลังครับ
ว่าวตัว
เบอร์ 4เตรียมแล้วนะคะไปแล
เบอร์4ขึ้นสู่ท้องฟ้า
้ว โอ้
ตาม อ๋อ ครู
ปีนเผาเลย
บอกแล้วไงว่าถ้าลมล่างมันแปรปรวนมันจะเป็นอย่างนี้
ปีนเผาเลยครับ
ลมข้างล่างมันแรงเกินไปไหมผมจะได้ให้เจ้าหน้าที่
มันหมุน
ปล่อยลมมาเบาๆหน่อย
อันนี้แก้มือทีมงานอย่างนี้จำไม่ได้ครับ ขึ้นแล้ว
เบอร์4นะครับหมายเลข4ครับขึ้นไปแล้วนะครับลำสีน้ำเงิน
เบอร์ 4นะคะของทีมบ้านสแกโพรง
บ้านสแก
ที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อกี้นะครับเป็นของชุมชนบ้านสแกโพรงขึ้นไปแล้วครับ
บ้านสแกโดงหรือยัง ขึ้นไปแล้วครับ สวยงามครับ
กำลังลอยตัวอยู่อย่างสง่างามถ้าใครถ่ายรูปตอนนี้นะครับว่าวสีน้ำเงินก้อนเมฆสีขาวพื้นกว้างๆสีฟ้าโอ้โหภาพสวยงามมากครับ
สวยงามครับสวยงาม
ถ่ายภาพเก็บไว้เลยนะครับ โดดเด่นเลยครับนั่นตัวว่าวสีน้ำเงินก้อนเมฆสีขาวมันตัดกันมากๆเลยพื้นกว้างๆสีฟ้าอ่อนอีกสวยมากครับ